สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ วันนี้มากันเรื่อง น่ารักน่ารักกันบ้าง ไม่รู้ว่าเรียกว่าน่ารักหรือเปล่า เพราะอาจจะเกินน่ารักไปหน่อย เป็นเรื่องราวที่หยิบมาจาก The Sun ครับ สำนักข่าวจอมสนุกสนานของเรา นะครับ เป็นเรื่องราวของแวนด้า เอสปิโนซาครับ นางแบบสุดเซ็กซี่ครับ จาก OnlyFans แพลตฟอร์มคอนเทนต์ 18 บวก คือรู้จักไหม ผมไม่รู้จักเลยนะ เดี๋ยวต้องไปหาคำตอบมาให้ว่าเป็นยังไง แต่เพื่อนๆก็ลองไป search ดูกันเองก็ได้ ยื่นข้อเสนอสุดเสียวครับ ใช้คำนี้เลยเหรอให้กับโอชัวกัปตันทีม หากพาเม็กซิโกคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 ได้สำเร็จ เม็กซิโกจะคว้าแชมป์โลกเลยนะ อดีตช่างสักสาวที่ผันตัวมาเป็นนางแบบครับ ได้ร่วมรายการ Elo Podcast ครับ พอดแคสต์ชื่อดังของอาร์เจนตินาครับ พิธีกรเนี่ยเขาก็เปิดประเด็นว่าทีมชาติเม็กซิโกเนี่ยไม่ได้เข้ารอบรองชนะเลิศมานานมากแล้วตั้งแต่ปี 1986 คุณแวนด้าเนี่ยมีข้อเสนออะไรที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเตะของพวกเรา พิธีกรก็ปั่นดีเหลือเกินนะ เพราะว่าครั้งสุดท้ายนะครับที่เม็กซิโกเข้าไปในรอบรองชนะเลิศต้องย้อนไปปี 1986 จริงๆ แต่เก่ากว่านั้นเคยเข้าแล้วครั้งหนึ่งคือปี 1970 แล้วบังเอิญเหลือเกินครับที่2ครั้งนี้ที่เข้าไปในรอบรองเป็นครั้งที่เตะในบ้านตัวเองคือครั้งที่เม็กซิโกเป็นเจ้าภาพนั่นเอง แวนด้า เอสปิโนซาครับมีผู้ติดตามทาง Instagram มากกว่า 1.1 ล้าน follow ผมก็เลยอยากรู้ผมก็เลยเข้าไปหา แต่ว่าของเธอเนี่ยต้องกดแบบ ติดตามแล้วคือแบบส่งคำขอมันดูได้เลยมันดูไม่ได้เลยนะครับ มันต้องรอคำขอก่อน ลองไปดูเอาแล้วกัน <laughs> ก็เอสปิโนซาแวนด้าแล้วก็บอกว่า Memito I'm going to take you so hard that คือ จำไว้นะจำไว้ให้ขึ้นใจเลยนะ ฉันนี่จะจัดหนักให้เขาอย่างมีความสุขมากกว่าที่เขาเคยเจอเลย ถ้าเขาทำให้เราเลยคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จ คว้าแชมป์โลกเลยเหรอครับ ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฟุตบอลลูกกลมๆนอกจากนี้นะเพื่อนนางแบบสุดเซ็กซี่ของเขานะครับดานิเอล่าครับชาเวตครับกับเจสสิก้าโซดีก็ยื่นข้อเสนอครับบอกว่าให้เฮอร์วิงโรซาโน่กับฟิเดลโกเพื่อนร่วมทีมชาติเม็กซิโกเนี่ยสมัครแพ็กเกจเนี่ยสมัครเพจเนี่ยแบบฟรีๆได้ด้วยนี่ ก็เป็นแพ็กเกจของ OnlyFans นะไปลองดูกันแล้วกันนะครับผมเชื่อว่าเอางี้ผมใส่ชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษไว้ด้วยใน description ก็จะได้ search ง่ายๆนะผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะอยากเห็นหน้าของ ผมว่าไม่ใช่โอชัว โอเคครับกิเยโมโอชัวครับผู้รักษาประตูวัย37 ปีนะก็ถือเป็นกำลังหลักมาตลอดให้กับทีมชาติเม็กซิโกแล้วเป็นกัปตันด้วยนะครับ ในฟุตบอลโลกปี 2014 เนี่ยวันที่เสมอกับบราซิล 0-0 เนี่ยเขาเซฟกระจุยกระจายจนได้รางวัล Man of the Match ครับจังหวะที่เซฟเนี่ยวันนั้นก็ถูกเอาไปเปรียบเทียบกับกอร์ดอนแบงค์ตำนานผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษเลยทีเดียวนะครับส่วนในปี 2018 ที่เม็กซิโกเอาชนะเยอรมันไปในเกมนั้น 1-0 เจ้าตัวก็เซฟไปถึง 9 ครั้ง โดยทีมชาติเม็กซิโกครับจะอยู่กลุ่มเดียวกับอาร์เจนตินาซาอุและก็โปแลนด์โอ้โหโจชัว ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะ เพราะต้องเจอกับใครครับ ต้องเจอกับเลวานดอฟสกี้เพราะมีโปแลนด์ ต้องเจอกับเมสซี่ที่มีอาร์เจนตินา แต่ผมเชื่อว่าโอชัวเซฟกระจายครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าเขาอยากคว้าแชมป์โลกแหละปีนี้ โอเคครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไร ไปติดตามดูกันได้ครับไม่ใช่ รอชมกันได้ใน World Cup ครั้งนี้ครับ ส่วนอยากรู้ว่าน้องแวนด้า เอสปิโนซาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ก็ไป search กันดูแล้วกันเนาะ โอเคครับ ก็ติดตามกันครับกับพวกเราก็ติดผมจะพยายามติดตามไปด้วยแล้วกันนะ เพื่อ